ถ่ายวิดีโอไว้ขายใน YouTube ด้วย
ว่าได้ชิมแล้ว
อืม
อร่อย
<laughs>
ครับ
คือถ้าไม่มั่นใจก็ถุงเล็กก็ได้ค่ะ เพราะว่าที่อำนาจเจริญอ่ะเขาจะชอบซื้อถุงเล็กก่อน
มีเบอร์โทรโทร
มีค่ะมี เมื่อกี้เอาเบอร์โทรไปแล้วใช่ไหมคะเอ้ไอ้ตัวนี้ ส่งไปรษณีย์ทั่วไทย ตอนใกล้หมดแก้วต้องคนๆนะ เอาน้ำอีกไหมเอาชาใส่อีกไหม
พอแล้วเจ๊
ค่ะ ไอไอเป็นแก่นตะวันมันหวานอยู่แล้วไงแล้วเชอรี่ใส่น้ำผึ้งไปติดนึง ค่ะ แต่จริงๆเขารสธรรมชาติอ๋อไปชิมแล้วรสธรรมชาติ
น้ำผึ้งกี่แถมให้เนี้ย
ค่ะค่ะวางเลยค่ะอะไรนะ
วันนี้ไปลองดูก่อนใช่ไหมอันนี้ถ้าได้ต้องของตามนี้
บอกน้ำผึ้งกี่แถมให้
อ๋อ <laughs> ส่งไปรษณีย์ทั่วไทย
เอาละ
ค่ะ
เดี๋ยวสองถุงก็ได้สองถุงเอาไปถุงเท่าไหร่เก้าสิบเหรอ
ใช่ค่ะ
สองถุงก็สองร้อย
อืม
น้ำหนักเท่าไหร่ครับถุงใหญ่เนี่ย เจ๊
ค่าค่าส่งค่าส่งรวมแล้วนะ
ไม่ไม่ใช่ถุงใหญ่น้ำหนักเท่าไหร่นี่กี่ซีซี
ค่าส่งรวมแล้ว อ๋อหกร้อยกรัมค่ะอ่ะไอ้ใหญ่แบ่งเล็กเล็กเป็นสาม
สองร้อยกรัมสองร้อยกรัม
ถ้าถ้าถ้า
แต่ถ้าจะฝากสามคนก็ถึงเลขสามคนก็ได้ไม่ต้องไปแบ่งเอง
ถ้าถ้าค่าส่ง
ค่าส่งรวมแล้วค่ะ ค่าส่งรวมแล้ว เก้าสิบนี้ก็รวมแล้วสองห้าสิบก็รวมแล้ว
อ๋อถ้า
ค่ะรวมแล้ว
ถ้าถ้าเราสั่งแล้วก็ส่งเขาส่งมาให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ก็คือก็คือโอนเงินเสร็จแล้วก็ใส่สลิปอ่ะ
อันนี้กี่กรัมครับตัวนี้ ตอนนี้สองร้อยกรัม
ใช่ค่ะสองร้อยกรัมส่งสลิปทางไลน์มาปั๊บก็ส่งไปให้เลยค่ะ
สองร้อยกรัม อ๋อถ้าเอาอย่างนี้เก้าสามยี่สิบเจ็ดแต่ถ้าอย่างนี้หกร้อยกรัมสองร้อยห้าสิบตกสามยี่สิบบาท
อ่าใช่ค่าสติ๊กเกอร์ค่านู่นนี่นั่นก็บวกไปเฉยๆแต่จริงๆคือเอาอย่างนี้ไปได้เลยก็คิดสองร้อยห้าสิบได้เพราะว่า
เอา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 อย่างนี้ดีกว่า
บางทีบางทีถุงถุงถุงใหญ่หมดให้ลูกค้าบังคับลูกค้าสามถุงเลยอย่างได้
จ่ายไปห้าร้อย
ค่ะ ยกยกถุงยกถุงโอ้ยเดี๋ยวมีมีมีการจ่ายเงินทอนด้วยจ่ายเงินจ่ายเงินแล้วขอถ่ายรูปด้วยได้ป่ะ
ยกเมียดูหน่อย เออเออ เอามาผมส่งให้มาเจ๊ถ่ายให้มาเอาถ่ายแล้วอัดได้ยัง
อ่าอ่า โอเคโอเค ใช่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  เอ่อ
อัดเลยนะอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้กดกดอัดหรือว่า เชอรี่ว่าน่าจะ stop แล้วก็อันนี้เป็นภาพถ่ายเอาจ่ายเงินอะเนาะกด stop